เมืองปาน ปานทิพย์พิมานสุขทั้งผู้อยู่และผู้เยือน อำเภอเมืองปานได้รับการจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอโดยแยกจากอำเภอแจ้ห่มเมื่อปี 2526 ได้ยกฐานะเป็นอำเภอเมื่อปี 2535 โดยมีที่ตั้งอยู่ณบ้านแพะหมู่ที่ 4 ตำบลเมืองปาน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ที่พิกัด NA 542745 มีพื้นที่ 865.103 ตารางกิโลเมตร อาณาเขตทิศเหนือติดต่อกับอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอวังเหนือและอำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอดอยสะเก็ดและอำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ลักษณะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่าและเทือกเขาสลับซับซ้อน มีที่ราบบริเวณเชิงเขาและบริเวณลุ่มน้ำต่างๆ เพียงเล็กน้อย ด้านการปกครอง อำเภอเมืองปาน แบ่งการปกครองออกเป็น 5 ตำบล 56 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งหมด 34,510 คน มีจำนวนครัวเรือน 10,140 ครัวเรือน ข้อมูลเดือนตุลาคม 2551 มีชาวไทยภูเขาอาศัยอยู่จำนวน 2,251 คน ได้แก่ เผ่าม้ง เผ่ากะเหรี่ยง เผ่าเย้า เผ่ามูเซอร์ อาศัยอยู่ในเขตตำบลแจ้ซ้อน และตำบลหัวเมือง มีองค์การบริหารส่วนตำบล 5 แห่ง ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกวาว องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขอ องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปาน องค์การบริหารส่วนตำบลแจ้ซ้อน องค์การบริหารส่วนตำบลหัวเมือง ด้านการศึกษา มีโรงเรียนมัธยมศึกษา 4 แห่ง และโรงเรียนขยายโอกาส 3 แห่ง โรงเรียนประถมศึกษา 33 แห่ง ด้านการคมนาคม มีทางหลวงแผ่นดิน 2 สาย ได้แก่ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1287 ปงคอบ อำเภอเมืองปาน ไปเชื่อมกับทางหลวงหมายเลข 1035 วังเหนือ แจ้ห่ม ลำปาง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1157 ช่วงจากถนนสายลำปางถึงอำเภอเมืองปาน และมีถนนเชื่อมจากอำเภอเมืองปานกับจังหวัดเชียงใหม่ 2 เส้นทางคือ เชื่อมระหว่างอำเภอเมืองปานกับบ้านแม่กำปอง อำเภอแม่ออน ระยะทาง 25 กิโลเมตร และอำเภอเมืองปานกับตำบลเทพเสด็จ อำเภอดอยสะเก็ด ระยะทางประมาณ 65 กิโลเมตร
สถานการณ์ด้านสุขภาพคนอำเภอเมืองปาน ปี 2557 มีอายุขัยเฉลี่ยลดลง ดังนี้ จากปี 2554 ชายอายุ 74 ปี หญิง 79 ปี ปี 2555 ชาย 65 ปี หญิง 81 ปี ปี 2556 ชาย 78 ปี หญิง 80 ปี ปี 2557 ชาย 69.99 ปี หญิง 78.71 ปี อัตราการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรลดลง เนื่องจากอัตราการตายสูงกว่าอัตราการเกิด อัตราผู้ป่วยนอก ปี 2555 ถึง 2557 จำแนกตามกลุ่มโรค 10 อันดับแรก คือ โรคระบบหายใจ โรคต่อมไร้ท่อ โรคระบบกล้ามเนื้อ โรคระบบไหลเวียนเลือด โรคระบบย่อยอาหาร โรคระบบสืบพันธุ์ร่วมปัสสาวะ ทางจิตและพฤติกรรม โรคติดเชื้อและปรสิต โรคผิวหนังและเนื้อเยื่อผิวหนัง โรคตารวมส่วนประกอบของตา อัตราผู้ป่วยใน ปีพ.ศ. 2555 ถึง 2557 จำแนกตามกลุ่มโรค 10 อันดับแรก คือ โภชนาการต่อมไร้ท่อ หายใจส่วนล่าง โรคระบบเลือด ความดันโลหิตสูง ระบบย่อยอาหาร ปรสิต เบาหวาน ปอดบวม ปอดอักเสบ ระบบหายใจ และอื่นๆ ท่ามกลางสถานการณ์ปัญหาด้านสุขภาพของคนอำเภอเมืองปาน อันเกิดจากปัจจัยที่คุกคามสุขภาพ ทั้งทางกาย ใจ และปัญญา เช่น ขยะ หมอกควัน การบริหารจัดการทรัพยากรดินน้ำป่า สารเคมี อาหาร การเกษตร การรับบริการสาธารณสุข ศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมเป็นต้น การจัดการปัญหาที่ผ่านมามีหลายด้าน และที่สำคัญคือ การจัดทำระเบียบปฏิบัติที่เกิดจากฉันทามติร่วม ดังกรณี การออกกฎตำบลเมืองปาน ว่าด้วยการดูแลรักษาป่าไม้และสัตว์ป่าของตำบลเมืองปาน พ.ศ. 2554 และการยกร่างธรรมนูญสุขภาพอำเภอเมืองปาน โดยสาธารณสุขอำเภอเมืองปาน เกิดจากการจัดประชุมองค์การภาคีด้านการจัดการป่า ณ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2557 การประชุมเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนตำบล อำเภอเมืองปาน ณ เทศบาลตำบลเมืองปาน เมื่อวันที่ สิงหาคม 2557 กระบวนการจัดทำธรรมนูญสุขภาพมีทั้งหมด 11 ขั้นตอน คือ ขั้นตอนที่ 1 การรับฟังข้อเสนอจาก 56 หมู่บ้าน 2. จัดทำร่างที่ 1 3. เวทีรับฟังระดับอำเภอ 4. จัดทำร่างที่ 2 5. เวทีรับฟังระดับอำเภอ 6. จัดทำร่างที่ 3 7. รับฟังข้อเสนอและรับมติจาก 56 หมู่บ้าน 8. จัดทำร่างที่ 4 5. ติดประกาศในชุมชนและสถานที่ราชการต่างๆ 10. เวทีประกาศใช้ร่วมกัน และ 11. การขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดผลรูปธรรม ขั้นตอนที่ได้มีการดำเนินการไปแล้ว คือ การแต่งตั้งคณะกรรมการระดับอำเภอจำนวน 36 คน และการแต่งตั้งอนุกรรมการ 5 ตำบลจำนวน 84 คน การจัดเวทีรับฟังข้อมูลและข้อเสนอต่อร่างธรรมนูญสุขภาพอำเภอเมืองปาน 56 หมู่บ้าน การสรุปข้อมูลระดับตำบลและอำเภอ ก้าวย่างต่อไป เป็นการจัดทำร่างธรรมนูญสุขภาพอำเภอเมืองปาน ร่างที่ 2 ร่างที่ 3 และร่างที่ 4 เวทีรับฟังข้อเสนอและรับรองมติจาก 56 ชุมชน เวทีประกาศใช้และทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันของคนอำเภอเมืองปาน และหน่วยงานทุกภาคส่วน รวมทั้งการขับเคลื่อนธรรมนูญต่อไป นี่คือหนึ่งก้าวย่างของคนอำเภอเมืองปาน ในการสร้างรูปธรรม ชุมชนจัดการตนเอง
สวัสดีครับ ผมนายธนกฤษของเดิม เป็นรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ครับ ในการทำธรรมนูญสุขภาพในครั้งนี้เนี่ย ธรรมนูญ ก็เป็นเครื่องเขาเรียกว่าเราเป็นมีเครื่องมือในการที่จะดูแลพี่น้อง ใน อำเภอเมืองปาน ซึ่งธรรมนูญจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มีข้อตกลงร่วมกันว่า คนอำเภอเมืองปานทั้งหมด เราจะมีทิศทางในการดูแลบ้านเมืองเราอย่างไร ครับ ซึ่งถ้าธรรมนูญของคนเมืองปานเกิดขึ้น และมีผล ที่เราคนเมืองปานปฏิบัติร่วมกันแล้วเนี่ยผมคิดว่าอำเภอเมืองปานทั้งอำเภอเนี่ยก็ จะเป็นเมืองที่ พี่น้องคนเมืองปานที่เราอยู่ที่นี่ และพี่น้องคนเมืองปานที่เข้ามาเที่ยวเนี่ยก็จะมีความสุขทั้งผู้ที่อยู่และผู้ที่มาเยือนครับผม
ชื่อสมรสังคสอนค่ะ ทำงานโครงการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติลุ่มน้ำแม่สอยค่ะ เป็นองค์กรพัฒนาเอกชนขนาดเล็ก ก็ในส่วนของการขับเคลื่อนเรื่องธรรมนูญสุขภาพอำเภอเมืองปานเนี่ย ก็มาขับเคลื่อนในฐานะของ ทีมกองเลขา ในส่วนธรรมนูญ ของอำเภอเมืองปาน นะคะก็คือว่า มันจะมีประโยชน์ในเรื่องของ การปฏิบัติร่วมกัน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าบางตำบลปฏิบัติได้ บางตำบลปฏิบัติไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่จาก ที่มันมีการหารือร่วมกัน ระหว่างผู้นำท้องที่ท้องถิ่นหน่วยงานราชการ ก็เห็นตรงกันว่า ถ้าหากมันมีระเบียบร่วมกันระดับอำเภอน่ะมันจะทำให้ เป็นระเบียบที่จะต้องบังคับใช้ปฏิบัติร่วมกัน แล้ว ก็จะทำให้สังคมของแต่ละพื้นที่ตำบลเนี่ยหรือระดับหมู่บ้านเนี่ย ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็ช่วยกันในการบังคับใช้ระเบียบตรงนี้
ครับ ผมชื่อนายภูดิตประกอบการ ตำแหน่งปัจจุบันคือตำแหน่งปลัดอบตบ้านขอ ครับ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่อบต.บ้านขออำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง ครับได้ร่วมเป็นคณะทำงานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนธรรมนูญเพื่อสุขภาพระดับตำบล คือตำบลบ้านขอครับธรรมนูญเพื่อสุขภาพจะมีผล ต่อพี่น้องชาวอำเภอเมืองปาน คือเป็นการ วางกฎ กติกาการอยู่ร่วมกันของคนในอำเภอเมืองปานทั้ง5ตำบล ในการดูแลสุขภาพ แล้วก็ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ของคนในเมืองปาน
ครับกับผมนายประสิทธิ์อิ่มปัญญา ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอเมืองปาน ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าเลขานุการกิจของ การจัดทำธรรมนูญของอำเภอเมืองปานธรรมนูญสุขภาพของอำเภอเมืองปานเนี่ยเกิดเป็นข้อตกลงร่วมกันของคนอำเภอเมืองปานในการจัดการสุขภาพของคนในอำเภอเมืองปาน ที่จะให้ พี่น้องของ ทุกหมู่บ้านของคนในอำเภอเมืองปานนะครับได้เสนอปัญหาข้อเสนอแนะ ต่างๆในการแก้ไขปัญหา สุขภาพของตัวเองซึ่งจะเกี่ยวข้องกับด้านการบริการสาธารณสุขนะครับเรื่องของการ ปัจจัยที่ก่อทำให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพแล้วก็เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุได้ก่อนที่จะเข้าสู่ระบบการบริการด้านสุขภาพ ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมขณะนี้ปัญหาโดยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากว่าการถ่ายทอดในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมของคนในอำเภอเมืองปานเนี่ย จากรุ่น ต่างๆจากพ่อแม่สู่รุ่นลูกเนี่ยก็จะขาดไปส่งผลทำให้คนเมืองปานมีการบริโภค ที่ไม่ถูกต้องไม่บริโภคของในท้องถิ่นรับอาหารจากแหล่งอื่นมาทำให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพตามมาอีกนะครับ สำหรับการ จัดตั้งเป็นคณะกรรมการของอำเภอเมืองปานเราเนี่ยได้มีการประชุมตกลงกันบอกว่า ใครที่จะมาร่วมเป็นผู้ ดำเนินการในเรื่องของจัดทำร่างธรรมนูญในครั้งนี้แล้วก็พวกเราเองก็ได้จากทีมจิตอาสาที่สมัครใจกันเข้ามาร่วมเป็น ผู้ที่จะ ดำเนินการเป็นฝ่ายเลขานุการกิจการจัดทำร่างธรรมนูญของอำเภอเมืองปานซึ่งกระบวนการก็ได้ไปรับฟัง ข้อมูลข้อเสนอต่างๆจากทุกหมู่บ้านซึ่งได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเมืองปานทุกหมู่บ้านเป็นอย่างดี